มาดามแป้งยืนยันเสียงเชียร์แฟนบอลไทย คือสิ่งที่สำคัญของนักเตะ และอยากจะขอร้องให้หยุดก่อปัญหาทั้งการจุดพลุและดราม่าทั้งหลาย เพื่อรักษาความเป็นสยามเมืองยิ้มเอาไว้วันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศศึกอาเซียนคัพ 2022 เกมแรกที่สนามหมีดินสเตเดียม ที่ทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติไทย ในค่ำคืนนี้เวลา 19:30 น.โดยช่วงเช้าที่ผ่านมา มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยออกมากราบขอร้องแฟนบอลไทยทุกท่านให้เลิกก่อความวุ่นวายในบ้านทั้งการจุดพลุหรือการทำให้สนามเสียหายเพื่อต้องการให้ได้เล่นเกมในรังเหย้าต่อไป และเสียงเชียร์ของแฟนบอลคือสิ่งที่สำคัญของนักเตะและทีมงานทุกคน นอกจากนี้เจ้าตัวยังเปิดเผยอีกว่าเกมเหย้าเป็นเกมที่ได้เปรียบเสมอ และอยากให้ได้เห็นมิตรภาพที่สวยงามของแฟนบอลแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ดีของคนไทย เราเป็นสยามเมืองยิ้ม ฟุตบอลเป็นพลังกีฬาที่ยิ่งใหญ่ และวอนขอให้ในวันที่ 16 มกราคม มาเชียร์กันอย่างมีระเบียบ